บทที่สองร้อยสี่การระเบิดเทียบเท่ากับวงแหวนที่แปด ในเวลานี้ผู้ฉลาดบางคนสามารถเห็นเบาะแสบางอย่างได้แล้ว ใช่สวีซานสือกำลังล่าถอยแต่เขาไม่ได้ถอยกลับโดยเสียเปรียบโดยสิ้นเชิง เมื่อเขาออกจากทุกย่างก้าวก็เกือบจะเป็นช่วงเวลาที่คู่ต่อสู้ปล่อยพลังที่แข็งแกร่งที่สุดออกมา สวีซานสือได้มาถึงระดับที่ยอดเยี่ยมอย่างยิ่งในการควบคุมพลังในการป้องกันการโจมตีของคู่ต่อสู้ ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเขาถอยกลับโล่ในมือของเขายังคงเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย โล่ที่หักแต่ละอันพยายามกำจัดการโจมตีของคู่ต่อสู้ให้มากที่สุด หลงเอาเทียนซึ่งอยู่ในนั้นรู้สึกได้ชัดเจนที่สุดด้วยการควบคุมพลังของเขา เขาไม่สามารถหยุดสวีซานสือจากการถอดอำนาจของเขาได้ รู้สึกเหมือนคู่ต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าเขาเหมือนเต่าแก่ที่ลื่นไถลปล่อยให้ลมแรงลมและฝนซัดสาดเขา ฉันแค่หลีกเลี่ยงมันอย่างอิสระ ด้วยเสียงคำรามและแตกเป็นเสียงสวีซานสือยังคงล่าถอย การรุกของหลงอวเทียนก็เหมือนกับแม่น้ำแยงซีแต่ตัวเขาเองกลับขึ้นขึ้นลง ฮ่าฮ่าวงแหวนวิญญาณที่สองและสามบนร่างกายของเขาส่องแสงพร้อมกัน เขาใช้วงเวทโล่เสวียนเพื่อให้มีผลการป้องกันที่ทับซ้อนกัน การควบคุมนี้คล้ายกับพลังเสวียนก่อนหน้านี้ แต่มันยากกว่าโดยเฉพาะแต่ละโล่จะต้องได้รับการควบคุมและต่อต้าน สวีซานสือคำสี่คำจักรพรรดินิรันดร์ดูเหมือนจะสมควรได้รับสำหรับเขามากขึ้นเรื่อยๆ บูม ด้วยการระเบิดสวีซานสือและโล่ของเขาบินออกไปพร้อมกัน คราวนี้พวกเขาถอยกลับไปมากกว่า ยี่สิบ เมตรก่อนจะตกลงบนพื้น เขากลับมาอีกครั้งพยายามแก้ไขผลกระทบต่อตัวเองให้มากที่สุด ในอีกด้านหนึ่งหลงอวเทียนก็หยุดเช่นกันและดวงตาของเขาก็เฉียบคมขึ้น ช่างเป็นคนที่ยากลำบากหลงอวเทียนก็แอบบ่นในใจเช่นกัน การตัดสินของหัวอีเฮานั้นถูกต้อง การกดขี่ของมันนั้นอยู่นอกเหนือการตัดสินของหลงเอาเทียน แม้ว่าเขาจะบังคับราชาแห่งนรกออกไปก่อนที่มันจะเจาะเข้าไปในหัวใจของเขา แต่เส้นลมปราณในร่างกายของเขาได้รับความเสียหายในหลายๆ แห่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาเหตุที่เกิดขึ้น พลังวิญญาณที่เข้มข้นยังทำให้เขาต้องทนทุกข์ทรมานกับการบริโภคอย่างรุนแรงในขณะนั้น ขอบเขตแห่งความสามัคคีระหว่างมนุษย์กับธรรมชาตินั้นทรงพลังจริงๆ แต่การบริโภคก็ไม่น้อยเช่นกันหลังจากการโจมตีหลายครั้ง เส้นลมปราณในร่างกายของเขารู้สึกเจ็บปวดทึบ เพื่อไม่ให้อาการบาดเจ็บรุนแรงขึ้น เขาจึงใช้เวลาสักครู่เพื่อชะลอความเร็วลงดูเหมือนว่าสวีซานสือจะถูกเขากระแทกออกไป แต่มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นกำลังใช้ประโยชน์จากสถานการณ์เพื่อฟื้นตัว อย่างไรก็ตามหลงเอาเทียนไม่สามารถหยุดมันได้ เขาก็จำเป็นต้องใช้โอกาสนี้ในการชะลอตัวลงเล็กน้อย ผู้คนจากนิกายถังจัดการได้ยากขนาดนั้นเลยเหรอ หลงอาวเทียนหายใจเข้าลึกๆและระงับความเจ็บปวดที่หน้าอกของเขา แสงจากหลอดไส้บนร่างกายของเขาค่อยๆมาบรรจบกัน ในที่สุดวงแหวนวิญญาณหนึ่งในเจ็ดดวงก็สว่างขึ้น ไม่ใช้ความสามารถของเอกภาพของสวรรค์และมนุษย์อีกต่อไปแล้วหรือ ภายใต้เวทีการแข่งขันดวงตาของหัวอีเฮาก็สว่างขึ้นในขณะที่เขากำลังฟื้นฟูพลังวิญญาณของเขา และให้ความสนใจกับการแข่งขันในสนาม การเปลี่ยนแปลงของหลงเอาเทียนเทียบเท่ากับการยืนยันการคาดเดาของเขาสำหรับเขา แม้ว่าหลงเอาเทียนที่ใช้ทักษะวิญญาณจะไม่เคยอ่อนแอไปกว่าเดิม แต่การที่เขาละทิ้งสถานะความเป็นเอกภาพระหว่างสวรรค์และมนุษย์หมายความว่าอาการบาดเจ็บของเขาสาหัส และเขาจำเป็นต้องใช้ทักษะวิญญาณเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขา แน่นอนว่าฮัวอีเฮารู้ดีว่าหลงเอาเทียนที่น่ากลัวที่สุด น่าจะเป็นเมื่อเขารวมอาณาจักรแห่งความสามัคคีระหว่างมนุษย์ กับธรรมชาติเข้ากับทักษะจิตวิญญาณของเขาเอง และวิวัฒนาการครั้งที่สองของจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาเอง แหวนวิญญาณวงแรกเปล่งประกายและการเปลี่ยนแปลงแปลกๆบางอย่างเริ่มปรากฏบนร่างกายของหลงเอาเทียนร่างกายของเขาค่อยๆพองตัวและแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม หลังจากนั้นทันทีแหวนดวงวิญญาณที่สามของเขาก็สว่างขึ้นอีกครั้ง ทันใดนั้นพื้นผิวของผิวหนังก็กลายเป็นประกายสีทองเข้ม การปล่อยทักษะวิญญาณทั้งสองทำให้ออร่าบนร่างกายของเขามีพลังมากขึ้น ใครก็ตามที่มีสายตาที่เฉียบแหลม จะเห็นว่าทักษะด้านจิตวิญญาณอันดับแรกของเขาควรเป็นการเพิ่มความสามารถทางกายภาพ เช่นพละกำลังและความเร็วทักษะวิญญาณที่สามคือการทำให้ร่างกายแข็งแกร่งขึ้น คล้ายกับการทำให้ร่างกายเป็นโลหะแต่เห็นได้ชัดว่ามีคุณภาพสูงกว่า ในเวลานี้หลงอวเทียนดูเหมือนว่าเขามีเกราะสีทองเข้มพิเศษอีกชั้นหนึ่งทั่วร่างกายของเขา ชั่วขณะถัดไปที่เขาปล่อยทักษะวิญญาณทั้งสองออกมา เขาก็ไล่ตามสวีซานสืออีกครั้งแล้ว คราวนี้สวีซานสือไม่ได้ล่าถอยและวงแหวนวิญญาณที่ห้าบนร่างกายของเขาก็สว่างขึ้น ทันใดนั้นดวงตาสีแดงเล็กๆคู่หนึ่งบนโล่ก็เปิดออกและเต่ากับเทพก็ปะทะกัน บูม ร่างทั้งสองชนกันกลางอากาศทันทีสวีซานสือดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นในทันที ในขณะที่เกิดการปะทะกันร่างกายของเขากลายเป็นสีดำสนิท อย่างไรก็ตามในแง่ของการฝึกฝนที่สมบูรณ์ สวีซานสือไม่สามารถเปรียบเทียบกับหลงเอาเทียนได้คราวนี้ยังคงเป็นเขาที่บินออกไป น่าสนุกจัง สวีซานสือตะโกนโดยมีเลือดอยู่ที่มุมปากแต่ดวงตาของเขากลับเฉียบคมยิ่งขึ้น หลงเอาเทียนซึ่งหยุดชั่วคราวเนื่องจากการกระแทกก็งอขาแล้วรีบลุกขึ้นอีกครั้ง เขามาหาสวีซานสือและทุบลงด้วยหมัดซ้ายขณะเดียวกันก็ยกพระหัตถ์ขวาขึ้นสูง ฉากแปลกๆปรากฏขึ้นในขณะที่วงแหวนวิญญาณที่สองบนร่างกายของเขาส่องแสง แขนขวาของเขาก็บิดเบี้ยวและกลายเป็นดาบสีทองเข้ม หมัดซ้ายชนกับโล่เต่าเสวียนทำให้สวีซานสือสะดุดกลับแต่โล่ยังคงปกป้องเขาอย่างแน่นหนา แต่ในช่วงเวลาต่อมา ดาบสีทองเข้มก็ฟาดลงมาราวกับสายฟ้า มันถูกสร้างขึ้นจากแขนของหลงเอาเทียนและการเคลื่อนไหวของเขาเชื่อมโยงกันอย่างรวดเร็ว ทำให้สวีซานสือไม่มีโอกาสหลบเลี่ยง สวีซานสือเอียงโล่ของเขาพยายามหลีกเลี่ยงการโจมตีด้านหน้าของดาบสีทองเข้มให้มากที่สุด อย่างไรก็ตามใบมีดสีทองเข้มนี้คมมากด้วยเสียงใบมีดคมก็ตัดเข้ากับโล่ของสวีซานสือจริงๆ สวีซานสือคร่ำครวญความเสียหายต่อจิตวิญญาณ การต่อสู้ไม่ต่างจากอาการบาดเจ็บของปรมาจารย์ญาณและบางครั้งก็ร้ายแรงยิ่งกว่านั้น ใบมีดสีทองเข้มดูเหมือนจะขยายออกหลังจากตัดเข้าไปในโล่เต่า ราวกับว่ามันถูกฝังอยู่ในนั้นจนหมดหลงเอาเทียนถอยกลับและดึงสวีซานสือกลับมาซึ่งกำลังจะล่าถอย ในเวลานี้แขนซ้ายของเขาก็เสร็จสิ้นการเปลี่ยนแปลง และกลายเป็นค้อนขนาดใหญ่สีทองเข้มซึ่งเขาทุบลงอย่างแรง สวีซานสือไม่มีทางเลือกอื่นแล้วหมอบลงและป้องกันตัวเองด้วยโล่ของคุณ บูม การโจมตีสองครั้งติดต่อกันนี้รุนแรงเกินไปภายใต้ค้อนหนักนั้น โล่และใบมีดคมบนแขนขวาของหลงอาวอเทียนก็แยกออกจากกันในที่สุด แต่จะเห็นได้ว่าบนโล่เต่าเสวียนมีรอยแตกกระจายในแนวตั้งและแนวนอน และดูเหมือนว่ามันอาจจะพังทลายลงเมื่อใดก็ได้ สวีซานสือที่ล้มลงไปก็กระอักเลือดออกมาเต็มปากทันที วงแหวนวิญญาณที่สี่ของหลงเอาเทียนเหยียดแขนออกไปทั้งสองข้างของร่างกายและสว่างขึ้นอีกครั้ง เมื่อเขาเริ่มโจมตีด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขาเขาจะไม่ให้โอกาสสวีซานสืออีกครั้ง เป็นเพราะความยากลำบากของสวีซานสืออย่างชัดเจน เขาจึงตัดสินใจเอาชนะเขาด้วยวิธีที่ดังสนั่น เพื่อประหยัดเวลาและพลังวิญญาณของเขาเองให้มากที่สุด ฉากประหลาดก็ปรากฏขึ้นร่างกายของหลงอาวอเทียนยาวขึ้นจริงๆรู้สึกเหมือนเส้นบะหมี่กำลังยืดร่างกายของเขาถูกยกขึ้นให้สูงสี่เมตร และแขนของเขาก็เหยียดขึ้นด้านบน รู้สึกเหมือนว่าเขาเป็นเหมือนชิ้นส่วนโลหะสีทองเข้มที่ละลายแล้วขยายตัว ทันใดนั้นความสูงของหลงเอาเทียนจากแขนถึงเท้าเกินห้าเมตรแขนที่รวมกันกลายเป็นขวานขนาดยักษ์ย้าย จิตวิญญาณการต่อสู้ดั้งเดิมยังคงสามารถใช้ในลักษณะนี้ได้หรือไม่ ร่างกายของคุณจะเสียรูปต่อไปหรือไม่ สไตล์การต่อสู้ของหลงเอาเทียนอาจกล่าวได้ว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อย่างน้อยในการแข่งขันครั้งนี้ก็ไม่มีใครทำได้เหมือนเขา ขวานยักษ์ย้ายถูกยกขึ้นด้านหลัง และร่างสีทองเข้มก็พุ่งเข้าหาสวีซานสือในทันที การระเบิดครั้งนี้จะทำให้โลกแตกอย่างไม่ต้องสงสัยแสงไฟสีที่หายไปก่อนกลับมาปรากฏอีกครั้ง ทักษะวิญญาณที่สี่ในอาณาจักรแห่งความสามัคคี ระหว่างมนุษย์และธรรมชาติการฟาดฟันของเทพผู้บ้าคลั่ง หลงเอาเทียนจะใช้การโจมตีนี้เพื่อจบสวีซานสือและจบเกม สวีซานสือดูตกตะลึงโดยไม่พยายามหลบเลยแม้แต่น้อยแค่ยืนอยู่ตรงนั้น ต่อหน้าต่อตาเขาขวานยักษ์ย้ายสีทองเข้มที่ทำให้ท้องฟ้าแตกสลายกำลังจะถูกตัดลงจากอากาศ ทันใดนั้นสวีซานสือยิ้มรอยยิ้มของเขาช่างเย่อหยิ่งและมั่นใจมาก พัฟ ขวานยักษ์ย้ายฟันลงและสวีซานสือและโล่เต่าของเขาถูกแยกออกเป็นสองส่วนในทันที แต่มันกลายเป็นของเหลวสีเข้ม เมื่อของเหลวกระเซ็นไปทั่วเวทีการแข่งขันโดยรอบก็มืดลงและพื้นก็กลายเป็นสีดำสนิท น้ำสีดำจำนวนมากพุ่งสูงขึ้น และคลื่นก็เพิ่มขึ้นเกือบจะในทันที เวทีการแข่งขันที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งร้อยเมตรกลายเป็นมหาสมุทรสีดำ ไม่ว่าขวานจะแรงแค่ไหนตัดไปในน้ำจะมีประโยชน์อะไร หลงเอาเทียนใช้ประโยชน์จากสถานการณ์และกระโดดขึ้นไป เขาสามารถใช้พลังในอากาศได้อย่างง่ายดาย ไม่ต้องพูดถึงว่าหลังจากเข้าสู่อาณาจักรสิ่งแวดล้อมที่เจ็ดแล้ว เขาก็สามารถบินขึ้นไปในอากาศด้วยพลังวิญญาณของเขาได้แล้ว ท่าทางตกใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหลงเอาเทียนอีกครั้ง เห็นได้ชัดว่าเขาล็อกตัวสวีซานสือไว้ก่อนหน้านี้ แต่เมื่อการโจมตีเกิดขึ้นและคู่ต่อสู้ของเขาโจมตีทุกอย่างก็แตกต่างออกไป นี่คือทักษะอาณาเขต หลงอาวเทียนหายใจเข้าลึกๆเช่นเดียวกับที่ไม่มีใครในนิกสยะถัง เดาได้ว่านิกายดั้งเดิมจะมีคนที่แข็งแกร่งเช่นเขา เขาก็ไม่คาดคิดว่าผู้คนในนิกายถังจะจัดการได้ยากขนาดนี้ คลื่นสีดำพุ่งสูงขึ้นและร่างที่ทำจากน้ำสีดำก็ค่อยๆลอยขึ้นมาจากคลื่น เสียงของสวีซานสือดังมาจากทุกทิศทุกทางไม่ว่าการโจมตีของคุณจะแข็งแกร่งแค่ไหน คุณไม่สามารถทำลายน้ำได้การป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดคือน้ำ หากคุณต้องการทำลายการป้องกันของฉันให้ใช้ความสามารถทั้งหมดของคุณ โล่ขนาดใหญ่โผล่ออกมาจากอากาศตัวโล่นั้นมีสีดำราวกับหมึกแต่มีคลื่นสีดำที่มืดมนเปล่งออกมาจากมัน โล่นี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางสามเมตรและกระดองเต่ามีขอบและมุมที่แหลมคม ตรงกลางโล่มีงูสีดำพันอยู่ถ้าไม่ใช่เพราะดวงตาที่เหมือนทับทิม แม้แต่ร่างของมันก็ยังถูกความมืดบนโล่บดบัง ในขณะนี้โล่เต่าไม่ได้อยู่ที่นั่นอีกต่อไปมีเพียงโล่เสวียนอู่เท่านั้น น้ำดำเป็นเขตแดนของหัวอีเห้านอกจากนี้ยังเป็นทักษะจิตวิญญาณที่หกของเขาด้วย แม้แต่ในบรรดาสัตว์ประหลาดทั้งเจ็ด มีเพียงเป้ยเป้ยเท่านั้นที่รู้เกี่ยวกับทักษะวิญญาณที่หกของเขา ด้วยการฝึกฝนและความเข้าใจมาหลายปีสวีซานสือไม่ได้รอการมาถึงของทักษะวิญญาณที่เจ็ด และเสร็จสิ้นการควบคุมเสวียนอู่ด้วยทักษะวิญญาณที่หกนี่คือไพ่ทรัมป์ที่ใหญ่ที่สุดของเขา ในเขตแดนเสวียนอูเขาจะสามารถใช้โล่ซวนหวู่ได้อย่างเต็มที่ ในเวลาเดียวกันพลังของโล่ต่อเสวียนอู่จะได้รับการปรับปรุงโดยเขตแดน และความสามารถทั้งหมดของสวีซานสือจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นี่ แน่นอนว่าความต่อเนื่องของเขตแดนเสวียนอูนั้นต้องใช้พลังวิญญาณของเขาเป็นจำนวนมาก ในขณะที่ปรับปรุงเขาเขตแดนเสวียนอูก็จะกดขี่ฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ภายในด้วย การกดขี่นี้เป็นทั้งจิตใจและร่างกาย เสวียนอูเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แห่งน้ำ ดังนั้นศัตรูในเขตแดนเสวียนอูจึงต้องรับแรงกดดันจากน้ำ ในเวลานี้หลงอาวเทียนรู้สึกได้แล้วอากาศก็หายไป ทุกสิ่งรอบตัวเขาเริ่มเหนียวเหนอะหนะ เขาหายใจไม่ออกและแรงดันน้ำก็เริ่มสูงขึ้น ด้วยระดับพลังยุทธในปัจจุบันของสวีสารสือศัตรูในเขตแดนเสวียนจะต้องทนต่อแรงดันน้ำและแรงดันน้ำเทียบเท่ากับความลึก ยี่สิบ เมตร เมื่อมองไปที่สวีซานสือที่อยู่ตรงข้ามหลงอาวเทียนพยักหน้าเล็กน้อยและยื่นนิ้วโป้งให้เขา ในบรรดาคนที่เข้มแข็งก็จะมีอารมณ์ที่เรียกว่าความเห็นอกเห็นใจเสมอ แต่ในขณะนี้ดวงตาของหลงเอาเทียนเปล่งประกายราวกับดวงดาว แสงและเงาสีเงินปรากฏขึ้นข้างหลังเขาอีกครั้ง ครั้งสุดท้ายที่เขาปรากฏตัวคือตอนที่เขาพยายามปัดเป่าราชาแห่งนรกที่ไล่ตามวิญญาณ ร่างกายของเขาสั่นทันทีและแรงดันน้ำที่กดรอบร่างกายของหลงเอาเทียนก็ถูกเขาบังคับออกไปอย่างแรง ในบรรดาแหวนวิญญาณทั้งเจ็ดบนร่างของหลงเอาเทียนแหวนวิญญาณสีดำวงที่ห้าก็เปล่งประกาย ทันใดนั้นร่างของเขาก็สว่างขึ้น และท่ามกลางแสงไฟทั่วทั้งร่างของเขาดูเหมือนจะลุกเป็นไฟ ทักษะวิญญาณที่สี่และเขาและทักษะวิญญาณที่ห้ามันถูกเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงของสวรรค์และโลก ทันใดนั้นร่างกายของหลงเอาเทียนก็หมุนอย่างรวดเร็วราวกับยอด ร่างกายของเขาดูบิดเบี้ยวไปหมด และในการหมุนเวียนอันรวดเร็วนี้ ร่างกายของเขาเริ่มสูงขึ้นแรงดันน้ำของเขตแดนเสวียนอู ถูกโยนทิ้งไปโดยสิ้นเชิงในการหมุนอย่างบ้าคลั่งของเขา แม้ว่าสวีซานสือจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อปราบปรามคู่ต่อสู้ของเขา แต่เขาก็ยังทำได้เพียงเฝ้าดูร่างกายของเขาลุกขึ้น ในขณะนี้ออร่าของหลงเอาเทียนนั้นอันตรายมาก ในใจของฮัวอีเฮาในที่สุดหลงเอาเทียนที่อยู่ในสภาพที่แข็งแกร่งที่สุดก็ปรากฏตัวขึ้น จิตวิญญาณการต่อสู้ของร่างกายหลักตื่นขึ้นมาเป็นครั้งที่สอง ความสามัคคีของสวรรค์และมนุษย์และทักษะจิตวิญญาณสามในหนึ่งเดียว ท้ายที่สุดแล้วสวีซานสือยังคงเป็นเพียงจักรพรรดิวินพวกเขาไม่สามารถหลุดพ้นจากตัวเองได้ หลงเอาเทียนซึ่งหมุนตัวอย่างรวดเร็ว อาศัยความแข็งแกร่งอันกดขี่ของตัวเองเพื่อกำจัดสิ่งกีดขวางในสนาม ร่างทะยานขึ้นไปพุ่งสู่ท้องฟ้าทันที แน่นอนว่านี่เป็นเพราะการแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้จำกัดความสูงของสถานที่จัดการแข่งขัน หากเขาปฏิบัติตามกฎการแข่งขันของการแข่งขันครั้งก่อนเขาจะไม่สามารถรีบออกไปได้ หลงอาวเทียนปีนขึ้นไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกับลูกบอลแสงสีขาวขนาดใหญ่ จู่ๆ มันก็หยุดชั่วคราวหลังจากพุ่งขึ้นไปในอากาศเป็นระยะทางกว่าร้อยเมตร จากนั้นลูกบอลแสงก็ตกลงมาจากท้องฟ้าด้วยโมเมนตัมที่ไม่ย่อท้อและน่าสลดใจ สวรรค์และมนุษย์กลายเป็นหนึ่งเดียวกัน และสีของสวรรค์และโลกก็เปลี่ยนไปนั่นคือสิ่งที่เกี่ยวกับช็อตนี้ เมื่อเห็นสิ่งนี้หัวอีเห้าในกลุ่มผู้ชมก็เข้าใจความสามารถของหลงเอาเทียนในที่สุด เนื่องจากพลังของทักษะการต่อสู้ของเขาเองหลงเอาเทียนจึงเลือกทักษะวิญญาณ ยกเว้นทักษะที่หนึ่งและสามที่จะเพิ่มความสามารถของเขาเอง เกือบทั้งหมดเป็นการโจมตีด้วยระเบิดโดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มพลังทำลายล้างให้สูงสุด เช่นเดียวกับการโจมตีเต็มกำลังที่อยู่ตรงหน้าเขา มันใกล้เคียงกับระดับแปดวงแหวนในระดับหนึ่ง คุณต้องรู้ว่าช่องว่างระหว่างแต่ละด่านของปรมาจารย์ญาณและด่านก่อนหน้านั้นมีมาก ช่องว่างนี้ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี ไม่ว่าหลงเอาเทียนจะมีความสามารถเพียงใด เขาก็ต้องจ่ายราคามหาศาลเพื่อก้าวไปสู่ระดับเจ็ดวงแหวน มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ว่าเขาทนทุกข์ทรมานมากแค่ไหนเขาเป็นคนไม่มีวัยเด็ก และเขาได้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อฝึกฝนเพื่อให้บรรลุสิ่งที่เขาเป็นอยู่ทุกวันนี้ แต่ถึงอย่างนั้นเมื่ออายุมากขึ้นเขาเพิ่งก้าวไปสู่การฝึกฝนเจ็ดวงแหวนได้ไม่นานมานี้ ด้วยความจริงที่ว่าเขาเพิ่งทะลุทะลวงเจ็ดวงแหวนและโดยไม่ต้องใช้ร่างกายที่แท้จริงของจิตวิญญาณการต่อสู้ เขาได้เพิ่มพลังทำลายล้างของเขาให้อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับแปดวงแหวนความแข็งแกร่งของเขาชัดเจน ทักษะวิญญาณของปรมาจารย์วิญญาณหลายคนตั้งชื่อตามลักษณะ แต่การโจมตีของหลงเอาเทียนต่อหน้าเขานั้นเหมือนกับดาวตกที่กำลังไล่ตามดวงจันทร์จริงๆสวีซานสือถูกระงับในเขตแดนของเขาเองด้วยสีหน้าเข้มงวดโล่ถูกยกขึ้นสูงในมือ แสงสีดำพุ่งสูงขึ้นและเขตแดนทั้งหมดเริ่มหมุนอย่างรวดเร็ว เพิ่มขึ้นราวกับกระแสน้ำวนสีดำขนาดใหญ่ พัฟ ทันใดนั้นท้องฟ้าและโลกก็ตกลงมาทันทีที่มันพุ่งเข้าสู่เขตแดนเสวียนอู ควันสีขาวจำนวนมากก็ปรากฏขึ้นทั่วทั้งเขตแดนก็ปีนขึ้นหมุนถูและบีบอย่างรวดเร็ว ราวกับว่ามันพบแหล่งกำเนิดแล้ว เขาเพิ่งระงับการโจมตีที่ควรจะระเบิดตั้งแต่แรกชั่วครู่หนึ่ง ด้วยความช่วยเหลือในช่วงเวลานี้สวีซานสือได้ทำการเคลื่อนไหวที่ไม่มีใครคาดคิด มีแสงสีดำวูบวาบและมีคนเปลี่ยนจุดที่เขาอยู่หลงเอาเทียนซึ่งอยู่ในสภาวะการเปลี่ยนแปลงของสวรรค์และโลก ไม่สามารถล็อกได้แม้แต่คนเดียวที่ถูกแทนที่นั้นไม่ใช่เขา และนอกจากสวีซานสือและหลงเอาเทียนยังมีเพียงคนเดียวบนเวทีการแข่งขัน ฉันยอมแพ้แล้ว กรรมการโปรดปกป้องฉันด้วยสวีซานสือ ปรากฏตัวที่ขอบอีกด้านหนึ่งของเวทีการแข่งขันจากระยะไกลเขาตะโกนเสียงดังอย่างไร้ยางอาย เขตแดนจางหายไปทันทีราวกับกระแสน้ำ การเปลี่ยนแปลงที่ถูกระงับในสวรรค์และโลกก็ระเบิดขึ้นในทันที บูม เสียงคำรามอันน่าสะพรึงกลัวอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนระเบิดขึ้นในทันที และเมฆเห็ดสีขาวก็ระเบิดตามที่คาดไว้ สีของโลกเปลี่ยนไปโล่ป้องกันตลอดเวทีการแข่งขันทั้งหมดปะทุขึ้นด้วยแสงที่แรงที่สุด แสดงให้เห็นว่าพวกเขาได้ยกระดับการป้องกันของพวกเขาไปสู่ระดับสูงสุด ชั้นม่านแสงสีขาวเปิดออกและเมื่อแสงสีขาวที่รุนแรงกระทบกับม่านแสง มันก็ได้รับการแก้ไขอย่างต่อเนื่อง และละลายลงด้วยความผันผวนอย่างรุนแรงที่เกิดขึ้นบนม่านแสง เฉพาะในทิศทางนี้เท่านั้นที่จะได้รับผลกระทบน้อยที่สุด เจิ้งจ้านเกือบหักฟันเหล็กของเขาไอ้สารเลวนั่นกล้าเอาเปรียบกรรมการ แต่ตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้วสิ่งที่เราทำได้คือต่อต้าน สิ่งที่ฉลาดแกมโกงที่สุดเกี่ยวกับสวีซานสือก็คือเขาตะโกนยอมรับความพ่ายแพ้แล้ว ในขณะที่เปลี่ยนตำแหน่งไม่มีอะไรผิดที่จะได้รับการคุ้มครองโดยผู้ตัดสินบนสังเวียนหลังจากยอมรับความพ่ายแพ้ ข้อจำกัดของเขตแดนเสวียนอูในการเปลี่ยนแปลงของสวรรค์และโลกนั้น มีไว้ให้เขาเท่านั้นที่จะกำจัดล็อกและใช้การกำจัดซวนหมิงเพื่อค้นหาโอกาส สวีซานสือและเป้ยเป้ยมีแผนมานานแล้วก่อนจะขึ้นสู่เวที ชัยชนะของฮัวอีเฮาเหนือเนือคูซูตู่ทั้งสองที่อยู่ข้างหน้าคือการสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขา ด้วยชัยชนะทั้งสองครั้งนี้ตราบใดที่นิกายถังชนะการแข่งขันแบบแพ้คัดออกอีกรายการหนึ่ง พวกเขาจะมีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันแบบทีม กล่าวอีกในหนึ่งเพียงแค่เอาชนะหลงเอาเทียนต่อหน้าคุณ แต่ไม่จำเป็นต้องรีบเร่งเพื่อเอาชนะเขาหากคุณไม่สามารถชนะได้แม้แต่เกมเดียว นิกายถังก็ยังมีโอกาสห้าครั้งเป้ยเป้ยหวังตงเอ๋อและไฉโถ จักรพรรดิวินทั้งสามยังไม่ปรากฏตัว ดังนั้นเมื่อสวีซานสือขึ้นสู่เวทีจุดประสงค์ของเขาก็เรียบง่าย พยายามทดสอบความสามารถของคู่ต่อสู้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในขณะที่กลืนกินคู่ต่อสู้และช่วยตัวเอง บันทึกความแข็งแกร่งของนิกายถังในการแข่งขันแบบทีม โดเมนซวนวูถูกปลดปล่อยและโล่เสวียนอูวิวัฒนาการและกลายพันธุ์ สวีซานสือเป็นคนที่มีจิตวิญญาณสูงในเวลานั้น เกือบทุกคนคิดว่าเขาจะต้องต่อสู้กับหลงเอาเทียนอย่างเด็ดขาดหลงเอาเทียนมั่นใจในสิ่งนี้ และใช้การโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดครั้งหนึ่งของเขา แต่ใครจะคิดว่าสวีซานสือจะเปลี่ยนกรรมการอย่างไร้ยางอายและยอมรับความพ่ายแพ้ แม้ว่าฮัวอีเฮาจะยอมรับว่ากลยุทธ์ของเขาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่พฤติกรรมไร้ยางอายของเขาในการต่อสู้ครั้งนี้ก็เทียบไม่ได้กับพี่ชายคนที่สามของเขา การระเบิดกินเวลาเจ็ดหรือแปดวินาทีก่อนที่มันจะจบลงอย่างสมบูรณ์ ผู้ชมต้องตกใจเมื่อเห็นหลุมขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าห้าสิบเมตรปรากฏขึ้นกลางเวทีการแข่งขัน มีเพียงฝ่ายป้องกันของเจิ้งจ้านเท่านั้นที่อยู่ในสภาพที่ดีกว่า ผู้ชมไม่สามารถมองเห็นความลึกของหลุมได้ แต่เจ้าหน้าที่อาวุโสของอาณาจักรสุริยันจันทราซึ่งดำรงตำแหน่งประธานบนเวที ในระยะไกลสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเป็นเวลาห้าเมตร คุณรู้ไหมมันเป็นหินแกรนิตชั้นดีที่มีแผ่นเหล็ก ผลกระทบที่จำเป็นในการดำเนินการนี้มีประสิทธิภาพเพียงใด การแสดงออกของจิงหงเฉินก็เปลี่ยนไปอย่างมากในเวลานี้ เขาอยู่ในพื้นที่สูงสุดเช่นกันเขารู้อย่างชัดเจนว่าความแข็งแกร่งของชายหนุ่มนิกายดั้งเดิม ตรงหน้าเขานั้นเหนือกว่าของเซี่ยวหงเฉินมาก กล่าวอีกในหนึ่งแม้ว่าสถาบันสุริยันจันทราจะผ่านการรับรอง แต่เมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับนิกายปีศาจหิมะผลลัพธ์ที่ได้อาจไม่ดีนัก หลงเอาเทียนปรากฏตัวที่แกนกลางของการระเบิดคุกเข่าลงบนพื้น โดยมีผมยาวร่วงลงมาจากใบหน้าทั้งสองข้าง ในเวลานี้เขาดูเหมือนเทพเจ้าแห่งสงครามจริงๆ ยืนขึ้นอย่างช้าๆใบหน้าของหลงอวเทียนน่าเกลียดและเขามองไปที่สวีซานสือ ที่กำลังมองสวีซานสือถัดจากหลุมขนาดใหญ่ที่มีใบหน้าซีเซียว เขาตะโกนด้วยความโกรธ ทำไมคุณไม่กล้าต่อสู้กับฉัน สวีซานสือพูดอย่างสบายๆไม่ใช่ว่าฉันไม่กล้าแต่ฉันไม่ต้องการ ทำไมฉันจะต้องต่อสู้กับคุณแบบตัวต่อตัวด้วย คนขี้ขลาดหลงอาวเทียนตะโกนอย่างเย็นชาคุณไม่คู่ควรที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของฉัน สวีซานสือหัวเราะและพูดว่ามันไร้สาระจริงๆคุณต้องทำให้สมองของคุณโง่ผ่านการฝึกฝน คุณเป็นคนเหมือนกับคุณที่ทำได้แค่ประมาทเลินเล่อและไม่เข้าใจกลวิธีใดๆคุณจะไม่ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ใดๆในอนาคตผู้แข็งแกร่งที่แท้จริงอยู่นี่คงไม่มีปัญหา เมื่อพูดเช่นนี้เขาก็ยกมือขึ้นชี้ไปที่หัวของเขา เห็นได้ชัดว่าออร่าของหลงเอาเทียนนั้นไม่เท่ากันและตอนนี้การโจมตีก็กลืนกินเขาไปมาก มันยังกระตุ้นให้เกิดอาการบาดเจ็บครั้งก่อน และมีความเจ็บปวดเหมือนถูกเข็มแทงที่หน้าอกและหน้าท้องอย่างต่อเนื่อง ปีศาจหิมะชนะเจิ้งจ้านจ้องมองซูซานซีอย่างดุเดือดก่อนที่เขาจะโกรธ สวีซานสือกระโดดลงจากเวทีการแข่งขันอย่างรวดเร็วแล้วทำไมคุณต้องการดูฉัน หลงอวเทียนกระโดดขึ้นและกระโดดออกจากหลุม เขามองไปที่บริเวณรอของนิกายถังด้วยสายตาเย็นชาอันถัดไป